ลองจินตนาการดูสิ ว่าเราส่งยานอวกาศออกไปสำรวจโลกภายนอกเมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ยานลำนั้นเดินทางด้วยความเร็วสูง ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย และส่งข้อมูลอันล้ำค่ากลับมาให้เรา แต่แล้ววันหนึ่ง สัญญาณจากยานลำนั้นก็เริ่มแปลกไป นั่นคือเรื่องราวของ Voyager หนึ่ง ยานอวกาศที่เดินทางไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และปริศนาล่าสุดที่กำลังท้าทายความรู้และความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 ทำไมสัญญาณของมันถึงผิดปกติ และเราจะสามารถไขปริศนานี้ได้หรือไม่ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดของ Voyager 1 เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานบางอย่าง เกี่ยวกับคลื่นวิทยุและการสื่อสารในอวกาศ การสื่อสารในอวกาศนั้นแตกต่างจากการสื่อสารบนโลกอย่างสิ้นเชิง บนโลกเราสามารถใช้สายเคเบิลใยแก้วนำแสง หรือแม้กระทั่งคลื่นวิทยุที่ส่งผ่านชั้นบรรยากาศ เพื่อส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่ในอวกาศไม่มีตัวกลางให้คลื่นวิทยุเดินทางผ่าน ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งพาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เดินทางในสุญญากาศ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไร ลองนึกภาพว่าคุณกำลังโยนก้อนหินลงในสระน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลื่นน้ำจะแผ่กระจายออกไปจากจุดที่ก้อนหินกระทบผิวน้ำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คล้ายกัน เพียงแต่แทนที่จะเป็นคลื่นน้ำ มันคือคลื่นของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่สั่นสะเทือนและแผ่กระจายออกไปในอวกาศ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีหลายประเภท ขึ้นอยู่กับความถี่และความยาวคลื่นของมัน คลื่นวิทยุ แสงที่มองเห็นได้ รังสี X และรังสีแกมมา ล้วนเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งสิ้น ยานอวกาศ Voyager 1 ใช้คลื่นวิทยุเพื่อสื่อสารกับโลก คลื่นวิทยุเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยอุปกรณ์ส่งสัญญาณบนยาน และถูกส่งไปยังเสาอากาศขนาดใหญ่บนโลก เสาอากาศเหล่านี้ทำหน้าที่รับคลื่นวิทยุที่อ่อนแอ และแปลงมันเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่สามารถประมวลผลได้ ข้อมูลที่ส่งมาจาก Voyager 1 นั้น ถูกเข้ารหัสไว้ในคลื่นวิทยุเหล่านี้ เช่นเดียวกับที่เราเข้ารหัสข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเรา ปัจจัยสำคัญที่ต้องคำนึงถึงในการสื่อสารในอวกาศคือระยะทาง ยิ่งยานอวกาศอยู่ไกลจากโลกมากเท่าไหร่ คลื่นวิทยุที่ส่งมาก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น นี่เป็นเพราะคลื่นวิทยุกระจายตัวออกไปในทุกทิศทาง เมื่อคลื่นกระจายตัวออกไป พลังงานของมันก็จะถูกกระจายไปในพื้นที่ที่กว้างขึ้น ทำให้ความเข้มของคลื่นลดลงอย่างรวดเร็ว Voyager 1 อยู่ห่างจากโลกมากกว่า ยี่สิบสามล้านสามแสนกิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าคลื่นวิทยุที่ส่งมาจากยานนั้นอ่อนแอมาก จนต้องใช้เสาอากาศขนาดใหญ่ และเทคนิคการประมวลผลสัญญาณที่ซับซ้อนเพื่อตรวจจับมันได้ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังพยายามคุยกับเพื่อนที่อยู่ไกลออกไป คุณจะต้องตะโกนเสียงดังเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ยิน แต่ยิ่งเพื่อนของคุณอยู่ไกลออกไปเท่าไหร่ คุณก็จะต้องตะโกนดังขึ้นเท่านั้น และในที่สุดก็จะมีระยะทางที่คุณไม่สามารถตะโกนให้เพื่อนของคุณได้ยินอีกต่อไป การสื่อสารกับ Voyager 1 ก็คล้ายกัน นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เครื่องส่งสัญญาณที่ทนพยันและเสาอากาศขนาดใหญ่ เพื่อส่งสัญญาณไปยังยาน และต้องใช้เสาอากาศที่ละเอียดอ่อน และเทคนิคการประมวลผลสัญญาณที่ซับซ้อน เพื่อรับสัญญาณที่ส่งกลับมา นอกจากระยะทางแล้ว ปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจรบกวนการสื่อสารในอวกาศ ได้แก่ การรบกวนจากคลื่นวิทยุอื่น ๆ จากโลก หรือจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติในอวกาศ เช่นดวงอาทิตย์ หรือกาแล็กซี่อื่น ๆ การเคลื่อนที่ของยานอวกาศและโลกก็เป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงด้วย เนื่องจากจะทำให้ความถี่ของคลื่นวิทยุเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์เดียวกันที่ทำให้เสียงของรถพยาบาลที่วิ่งเข้าหาเรามีเสียงสูงกว่าปกติ และเสียงต่ำลงเมื่อรถวิ่งผ่านเราไป ทีนี้ลองมาพูดถึง Voyager 1 กันบ้าง ยานอวกาศลำนี้ถูกปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พร้อมกับยานคู่แฝด Voyager สอง ภารกิจหลักของ Voyager 1 คือการสำรวจดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ซึ่งยานได้ทำสำเร็จอย่างงดงาม โดยได้ส่งภาพถ่ายและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อันล้ำค่ากลับมาให้เรา ภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหลัก Voyager 1 ก็ยังคงเดินทางต่อไปในอวกาศ โดยมีเป้าหมายที่จะเดินทางออกไปนอกระบบสุริยะ Voyager 1 เป็นยานอวกาศลำแรกที่เดินทางผ่านขอบเขตของเฮลิโอสเฟียร์ เฮลิโอสเฟียร์คือฟองอากาศขนาดใหญ่ที่เกิดจากลมสุริยะ ลมสุริยะคือกระแสของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ เฮลิโอสเฟียร์ทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันระบบสุริยะจากรังสีคอสมิก ซึ่งเป็นอนุภาคที่มีพลังงานสูงที่มาจากนอกระบบสุริยะ Voyager 1 ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโครงสร้างและคุณสมบัติของเฮลิโอสเฟียร์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบๆโลก ระบบสุริยะของเรา Voyager 1 ยังบรรทุกแผ่นเสียงทองคำ Golden Record ซึ่งเป็นแผ่นเสียงที่บันทึกเสียงเพลง ภาพ และเสียงต่างๆ จากโลก เพื่อเป็นตัวแทนของมนุษยชาติ และโลกของเรา หากมีสิ่งมีชีวิตทงภูมิปัญญาจากดาวดวงอื่นพบยาน Voyager 1 พวกเขาอาจจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเราได้จากแผ่นเสียงนี้ แผ่นเสียงทองคำเป็นเหมือนแคปซูลเวลาที่ถูกส่งออกไปสู่จักรวาล ซึ่งเป็นความหวังว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้ติดต่อกับอารยธรรมอื่น ๆ แล้วอะไรคือปริศนาที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 ในช่วงเดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า หรือคศ สองพันยี่สิบสอง นักวิทยาศาสตร์ สังเกตเห็นว่าสัญญาณที่ส่งมาจาก Voyager 1 เริ่มผิดปกติ ระบบควบคุมทิศทางของยาน Attitude Control System ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมทิศทางของยาน ให้เสาอากาศหันตรงไปยังโลก ยังคงทำงานได้ตามปกติ แต่ข้อมูลที่ส่งกลับมาเกี่ยวกับสถานะของระบบกลับไม่ถูกต้อง กล่าวคือ ข้อมูลที่ส่งมาไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ระบบกำลังทำอยู่จริง ๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับรถอยู่ และมาตรวัดความเร็วของคุณ แสดงค่าที่ไม่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น มาตรวัดอาจจะบอกว่าคุณกำลังขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งๆที่คุณกำลังขับด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมาตรวัดอาจจะบอกว่าคุณกำลังเลี้ยวซ้าย ทั้งๆที่คุณกำลังขับตรงไปข้างหน้า สถานการณ์เช่นนี้อาจทำให้คุณสับสน และไม่สามารถควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 ก็คล้ายกัน นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าระบบควบคุมทิศทางของยานกำลังทำงานอย่างไร และข้อมูลที่ส่งกลับมานั้นเชื่อถือได้หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 อย่างละเอียด พวกเขาได้ตรวจสอบระบบต่างๆ ของยานอย่างละเอียด และพยายามหาสาเหตุที่เป็นไปได้ของความผิดปกติ พวกเขาได้ทำการทดลองต่างๆ เพื่อจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 และพยายามแก้ไขปัญหาจากระยะไกล การแก้ไขปัญหาจากระยะไกลเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เนื่องจากสัญญาณที่ส่งไปยังยานต้องใช้เวลานานกว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง ในการเดินทางไปถึงยาน และสัญญาณที่ส่งกลับมา ก็ต้องใช้เวลาอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมง ในการเดินทางกลับมายังโลก นั่นหมายความว่านักวิทยาศาสตร์ต้องรอเกือบ สอง วันเต็มๆ เพื่อที่จะเห็นผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหาแต่ละครั้ง มีทฤษฎีหลายอย่างที่ถูกเสนอขึ้นเพื่ออธิบายความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 ทฤษฎีหนึ่งคือ ปัญหาอาจเกิดจากความผิดพลาดในซอฟต์แวร์ของยาน ซอฟต์แวร์ของยานอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเนื่องจากอายุที่มาก หรือเนื่องจากการสัมผัสกับรังสีคอสมิก อีกทฤษฎีหนึ่งคือ ปัญหาอาจเกิดจากความเสียหายทางกายภาพต่อฮาร์ดแวร์ของยาน ตัวอย่างเช่น ชิปหน่วยความจำอาจจะเสียหาย หรือสายไฟอาจจะหลวม นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามแก้ไขปัญหาโดยการส่งคำสั่งไปยังยาน เพื่อให้รีเซ็ตระบบต่างๆ และเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดในซอฟต์แวร์ พวกเขาได้พยายามรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับสถานะของยาน เพื่อที่จะวินิจฉัยปัญหาได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าการแก้ไขปัญหาจากระยะไกลเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ทีมงาน Voyager ก็มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหา และทำให้ยานกลับมาทำงานได้อย่างปกติ ในที่สุด หลังจากความพยายามอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน ในช่วงต้นปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ คศ สองพันยี่สิบสาม นักวิทยาศาสตร์ก็ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 เขาพบว่าปัญหาเกิดจากชิปหน่วยความจำที่เสียหายบนยาน ชิปหน่วยความจำนี้มีหน้าที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสถานะของระบบควบคุมทิศทางของยาน เมื่อชิปหน่วยความจำเสียหาย มันก็เริ่มส่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้องกลับมาอย่างโลก นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถซ่อมแซมชิปหน่วยความจำที่เสียหายได้จากระยะไกล แต่พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยการเปลี่ยนเส้นทางการไหลของข้อมูล ไปยังชิปหน่วยความจำสำรองบนยาน ชิปหน่วยความจำสำรองนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมาตั้งแต่ยานถูกปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศ แต่ยังคงอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนเส้นทางการไหลของข้อมูลไปยังชิปหน่วยความจำสำรอง ข้อมูลที่ส่งกลับมาก็กลับมาถูกต้องอีกครั้ง การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Voyager 1 เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทีมงาน Voyager มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นของนักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรที่ทำงานกับยานอวกาศลำนี้มานานหลายทศวรรษ มันยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการมีระบบสำรองบนยานอวกาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยานอวกาศที่เดินทางไปในระยะทางที่ไกลมาก และไม่สามารถซ่อมแซมได้โดยตรง เรื่องราวของ Voyager 1 สอนให้เรารู้ว่าการสำรวจอวกาศเป็นเรื่องที่ท้าทาย และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย และเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้น แต่ผลตอบแทนของการสำรวจอวกาศนั้นคุ้มค่ากับการลงทุน เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาล และเราได้ขยายขอบเขตความรู้และความเข้าใจเราเอง การเดินทางของ Voyager หนึ่ง ยังคงดำเนินต่อไป ยานอวกาศลำนี้ยังคงเดินทางออกไปนอกระบบสุริยะ และยังคงส่งข้อมูลกลับมาให้เรา ถึงแม้ว่าสัญญาณของมันจะอ่อนแอลง และถึงแม้ว่าแบตเตอรี่ของมันจะเริ่มหมดลง แต่ Voyager หนึ่ง ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความอยากรู้อยากเห็น และความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่จะสำรวจโลกภายนอก แล้วอนาคตของ Voyager หนึ่ง จะเป็นอย่างไร ในที่สุดแบตเตอรี่ของยานก็จะหมดลง และยานจะไม่สามารถส่งข้อมูลกลับมาให้เราได้อีกต่อไป แต่ Voyager หนึ่ง จะยังคงเดินทางต่อไปในอวกาศเป็นเวลาหลายพันปี หรือหลายล้านปี มันจะเป็นอนุสรณ์แห่งความสำเร็จของมนุษย์ และเป็นสัญลักษณ์ของความฝันของเราที่จะเดินทางไปสู่ดวงดาว Voyager หนึ่ง อาจจะหายไปจากสายตาของเรา แต่จะไม่หายไปจากความทรงจำของเรา เรื่องราวของ Voyager หนึ่ง จะถูกเล่าขานต่อไป และจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ให้สานต่อความฝันของเราที่จะสำรวจอวกาศ และค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล ลองจินตนาการถึงอนาคตที่ไกลออกไป วันหนึ่ง มนุษย์อาจจะสามารถเดินทางไปถึง Voyager หนึ่ง และนำยานลำนี้กลับมายังโลก เพื่อจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ หรือเพื่อศึกษาเทคโนโลยีที่ยานใช้ เราอาจจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากยานที่เดินทางไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าวันหนึ่ง สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากดาวดวงอื่น จะพบ Voyager หนึ่ง และเรียนรู้เกี่ยวกับเราจากแผ่นเสียงทองคำ พวกเขาอาจจะส่งสัญญาณกลับมาหาเรา และเราอาจจะได้ติดต่อกับอารยธรรมอื่น ๆ เป็นครั้งแรก นี่เป็นเพียงความฝัน แต่ความฝันนี้เป็นแรงผลักดันให้เราสำรวจอวกาศ และค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล เรื่องราวของ Voyager หนึ่ง เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งและน่าประทับใจ มันเป็นเรื่องราวของการผจญภัย ความมุ่งมั่น และความหวัง มันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา และในการขยายขอบเขตความรู้และความเข้าใจของเรา เราอาจจะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้คือ การสำรวจอวกาศจะยังคงเป็นส่วนสำคัญของอนาคตของเรา เราจะยังคงส่งยานอวกาศออกไปสำรวจโลกภายนอก และเราจะยังค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล เพราะการสำรวจอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางไปยังดาวดวงอื่น แต่มันเป็นเรื่องของการเดินทางภายในตัวเราเอง การค้นหาความหมายของชีวิต และการทำความเข้าใจตำแหน่งเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ และบางที Voyager 1 อาจจะไม่ได้หายไปไหนจริง ๆ มันอาจจะกำลังเดินทางไปยังที่ที่เราไม่เคยไป และกำลังค้นพบสิ่งที่เราไม่เคยรู้ แล้ววันหนึ่งมันอาจจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม